เราดันมาทางย่อยเป็นคลองเล็กคลองน้อยเต็มไปหมดเลย แล้วคุณพี่คนที่สองที่บอกเนี่ยเขาบอกตามทางลัดเข้ามาครับมันเลยทะลุออกมา มาถึงก็โผล่คลอง12เลยรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่าว่าเราอาจจะถึงใกล้เคียงกับสายป่าน
15กำลังจะ14
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็มุ่งสู่จุดหมายเดียวกันคือโฮมมาร์ทคลอง 12 ครับ ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าใครจะถึงก่อน
โอ้โห คุณพ่อมาจอดสรุปคุณพ่อเฮ้ยได้ไงแม่วิ่งไปก่อนแม่วิ่งไป อะไรวะบอกแล้วว่าคุณพ่อ
คุณยุทธนามาถึงก่อนแบบเฉียดฉิวครับทีนี้ก็ต้องแข่งขันหาบุคคลปริศนากันแล้ว
รู้จักคน ครับพี่ครับรู้จักคนนี้ไหมครับ รู้จักคนนี้ไหมครับ
ครับรู้จักครับ
อยู่ไหนครับ พี่ครับอันนี้ใช่พี่ป่ะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้ย
ครับผมดีใจด้วย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ
เป็นคนแรกที่มา
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาก่อนนิดเดียว
ก็ยินดีด้วยครับสรุปคุณยุทธนาเป็นผู้ชนะที่มาถึงก่อน
ครับ
นะครับได้รับ เงินรางวัล 10,000 บาทและ ไป ช้อปปิ้งซื้อสินค้าในเวลา1
ครับ
ชั่วโมง
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับ ครับ
ขอตัวก่อนเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับเชิญครับโชคดีครับ นะครับเสียใจที่มาทีหลังแต่ก็ดีใจสำหรับผู้แพ้ที่มาทีหลังนะครับแต่ยังไงก็ได้รับเงินรางวัล
ค่ะ
5,000 บาท พร้อมกับเวลาในการช้อปปิ้ง30 นาที
ค่ะ
ครับดีใจด้วยครับขอบคุณครับน้องสายป่านครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
สรุปผลการแข่งขัน ทีมสีขาวเป็นฝ่ายคว้าชัยในเกมสุดท้ายทำคะแนนไล่มาเป็น 10 ต่อ 20 คะแนน ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อ ห้ามพลาดครับ
พัดลมตัวเท่าไหร่คะ ซื้อของเยอะๆลดให้หน่อยนะ
ถังเก็บน้ำคุณภาพต้องมีตราเอลิเซอร์ ตราช้างชื่อเดียวสร้างบ้านได้ทั้งหลังตราช้าง
พี่ครับอันนี้ใช่พี่ป่ะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้ย
จากช่วงที่แล้วคุณยุทธนาแห่งทีมสีขาวตามหาบุคคลปริศนาได้เจอก่อนทีมสีแดง ทำให้เป็นผู้ชนะในเกมสุดท้ายคว้า10 คะแนนรวมทั้งงบซื้ออุปกรณ์ตกแต่งบ้าน 10,000 บาทรวมถึงเวลาในการช้อปปิ้งอีก1 ชั่วโมงครับ
ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะชนะ
ออกทางไหนออกทางนี้
ได้เงิน10,000แล้วมีเวลาช้อปปิ้งอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งครับ แถวนี้ครับเดี๋ยวต้องหาที่ถามก่อนนะครับเพราะผมไม่รู้อะไรเลยแถวนี้ว่าที่ไหนขายอะไรบ้างครับ โทษนะครับแถวนี้มีขายโต๊ะตู้เตียงที่นอนอะไรบ้างครับพวกเฟอร์นิเจอร์
มีของเจ็ด
โอเคขอบคุณมากครับ
ก็ ด้วยงบ 5,000 บาทของเรานะคะแล้วเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงดังนั้นเราไม่สามารถไปไหนได้แล้วดังนั้นมันก็เลยกล่าวว่า จะไปที่ตลาดองครักษ์เหมือนเดิมค่ะร้านที่เราไปถามเขาที่เขาบอกว่าถ้าในตลาดก็มีร้านนี้ร้านเดียวแหละที่มีโต๊ะตู้เตียงโต๊ะตู้เตียง
ทีมสีแดงได้งบช้อปปิ้ง 5,000 บาทกับเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง ต้องรีบกันหน่อยครับ
ซื้อของค่ะหนูมีเวลาครึ่งชั่วโมงเองค่ะ พูดเร็วหน่อยค่ะซื้อของ
นอกจากโต๊ะตู้เตียงอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวหาดอกไม้สวยๆนะครับป้าจะได้ รู้สึกชื่นใจครับเวลามาเจอดอกไม้ 1 2 3 4 5 6 7 8พี่ใส่ถุงเลยครับใส่ถุงเลย ต้นละบาทเองต้นละบาทเนี่ย
จะซื้อบัวป่ะเนี่ย
ซื้อถ้าไม่มีก็ไม่สวยเลยนะเพราะว่าได้นี่มาแล้วไง
เออซื้อตรงไหนล่ะ เดี๋ยวใช้ซ้ายไว้ก่อนนะคะ
ระวังล้มนะ
บัวขายยังไงอะคะ
อันนี้2 ดอก
ถัง50เอา2ถัง
ป่านจ่ายตังค์
ทั้งสองทีมไม่ลืมที่จะซื้อดอกไม้เพื่อไปตกแต่งให้บ้านมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ มีเวลาช็อปแค่ครึ่งชั่วโมงก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับทีมสีแดง
พัดลมตัวเท่าไหร่คะ ซื้อของเยอะๆลดให้หน่อยนะ เอาพัดลมขอพาหนูไปดูตู้โต๊ะเตียงหน่อยได้ไหมคะ3.5 ฟุตคืออันไหนอะคะ
3 ฟุตครึ่งอยู่ตู้นี้ครับ
มีปลอกหมอนให้ด้วยใช่ปะ
อันนี้มีปลอกหมอน อันนี้ก็มีปลอกหมอน
เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยสีเขียว
อันนี้199
เอาอันเนี้ย
อันนี้นะ
เอาอันเนี้ยสีเขียวอันเนี้ยบนเลย
200
200บวก100บวก
แหม่คิดเงินเก่งกว่าแม่ค้าอีกนะครับน้องสายป่าน
4,160 เสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้วกลับได้แล้วเนี่ยปะ เอาของขึ้นรถตามแล้วเนี่ย สบายอะ อะไรนะกี่นาทีนะ อีกกี่นาทีนะ
2 นาที
โอ้กินข้าวป่ะแม่
การซื้อของตกแต่งบ้านดำเนินไปส่วนการก่อสร้างตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทาสีห้องกันทั้งสองทีมแล้วล่ะครับ
ร้านนี้ครับ
ทีมสีแดงหมดเวลาช็อปแล้วแต่ทีมสีขาวยังคงซื้อแหลกเลยครับ
มีเตียงไหมครับ ขอดูหน้าตาเตียงเหล็กหน่อยครับอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้จะอยู่ที่1,700
โอเคเอาอันนี้ครับแล้วก็ที่นอนขนาดเตียงนี้ครับ
ที่นอน
มีหมอนไหมครับ
หมอนก็มี
เอาหมอนด้วยผ้าปูเตียง
มีเป็นชุดครับ
โอเคเอาทั้งชุดอันนี้มันเหมือนรูปกระดูกหมาเอา
รูปกระดูก
อันนี้ครับเป็นรูปกระดูกหมาครับ ตู้เสื้อผ้า
อ๋อจะมีลายไหม
โอ้ผมเอาเรียบเรียบเรียบสวยกว่าครับ
ก็คือจะเป็นออกเรียบๆเลย
ครับครับพี่ไปส่งด้วยนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับโอเค
และทีมสีแดงก็เดินทางกลับมาถึงสถานที่ก่อสร้างแล้วครับต่อไปก็ต้องนำของมาเตรียมตกแต่งบ้านกัน
เดี๋ยวพี่รบกวนเลาะดูเลยนะครับว่าตรงไหนเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ครับ ซื้อพัดลมหน่อยครับ นี่พัดลมใหม่หรือเก่าอะครับ มือสองหมดเลยนะครับ แล้วของใหม่ไม่มีเลยเหรอแถวไหนมีของใหม่บ้าง
ถ้าเกิดว่าจะเป็นของใหม่จะเป็นอย่างในกล่องงั้นนะพี่ อย่างติดฝาผนังนะพี่
ติดฝาได้ไหม โอเค
ที่พี่ไป600พอไปเท่ากันพิเศษไปให้เลย
600นะ
ครับปกติมันราคาของขาย800นี่ของใหม่เขามาลงให้ขาย
อ๋อ
ครับก็ที่
นี่คือตัวใหม่เลยนะมือหนึ่งนะโอเค
ได้
โอเคโอเคผมอยากได้มือหนึ่งให้ป้าเขาผมอยากให้มือสอง โชคดีครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ 1,940 บาท นะครับแล้วเวลาผมเหลืออยู่ประมาณเกือบ10 นาที ผมอยากซื้อของอีกครับ
เหลือ10 นาทีก็ยังจะซื้อต่อแล้วครับคุณยุทธนาว่าแต่มาซื้ออะไรกันล่ะครับเนี่ย
ผมเลือกซื้อยาสามัญประจำบ้านเพราะว่า คุณป้าคงไม่มีเวลาที่จะออกมาข้างนอกเพราะต้องดูแลหมาถึง 1,400 ตัว คุณละฮุก ผมซื้อ2 อันเลยฝากป้า เอาทั้งคู่ครับ ป้าเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเธอจะขำฉันนี่สิ
เรียกว่าคุณยุทธนาซื้อของทุกอย่างที่คิดว่าจะมีประโยชน์กับคุณป้าเจ้าของบ้านทั้งสองเป็นการต่อสู้เพื่อให้จริงๆครับ
ก็ที่ซื้อไปทั้งหมดผมว่า น่าพอใจครับแล้วทำเวลาได้พอดีพอดีผมว่า คุณป้าน่าจะได้อะไร ที่ผมอยากจะให้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าคุณป้าอยากได้หรือเปล่าแต่ว่าผมอยากจะให้ในสิ่งที่ ผมตั้งใจทั้งหมด ที่ ไม่ได้หลับได้นอนทั้งการสร้างบ้านการออกมาซื้อของ วิ่งแบบสุดๆผมว่าหมื่นนี้คุ้มค่ามากๆครับ